ไปโทรมาแล้ว อ๋อ ไหนวะ ครับ สวัสดีครับ อ๋อ เนี่ย อยู่กรุงเทพฯ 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 วันอาทิตย์นี้เหรอ เท่าไหร่อะ 300 หลบพรือไหนว่างานยุ่งจัง ไม่ได้หลบสักพัก งานมาก งานมากครับ ฮะ ฮะ 1,000 เหรอ เดี๋ยว ผมก็ไม่แน่ใจอะ ต้องแลก่อนนะ เพราะว่างานมันหลายครับ งานมันมาก อะไรนะ 2,500 2,500 เหรอ ต่อเช้าไหนวะ ต่อเช้าครับ ครับ ต่อเช้าผมไปสายใต้ ขึ้นรถได้ต่อเช้า บ่ายๆ ครับ ไปคนเดียว คนเดียวครับ ฮะ อะไร 5,000 เหรอ 5,000 เหรอ เอา จัด 5,000 ใช่ไหม ต่อเดียวได้เลยครับ เนี่ย รถพร้อมออกแล้ว นี่พร้อมแล้วครับ เติมน้ำมันได้เลยครับ ไปสี่คน หลบหมดทั้งบ้านครับ ทั้งครอบครัวเลย ครับ ครับ ไหนว่าเจอกันนะ มัดจำก่อนได้ไหมอะ สักครึ่งก่อนครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน โอเค ครับ ครับ สวัสดีครับ อะไรวะ